ตำรวจภูธรภาค 7 และตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย ไม่ได้นิ่งนอนใจ ผมสั่งมายังผู้การจังหวัดทุกจังหวัดให้เพิ่มความเข้มยกระดับในการป้องกันเหตุ ขณะนี้อยู่ระหว่างการระดมกวาดล้างอาชญากรรมตามคำสั่งท่านผบ.ตร.ผมจะปล่อยแถวระดมกวาดล้างปูพรมปิดเมืองเพชรบุรีทั้งหมดและจะทำอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ทำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ผมสั่งไปยัง8จังหวัด104สถานีให้ยกระดับมาตรการเพิ่มความเข้มในการป้องกันอาชญากรรมในทุกมิติ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน คนดีฮะต้องอยู่เย็นเป็นสุข แต่คนร้ายเนี่ยต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์แน่นอนผมเรียนยืนยัน ขณะนี้เรามีการปรับแผนการป้องกันขั้นสูงสุด ในทุกจังหวัด อันนี้ก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชน และพี่น้องสื่อมวลชนด้วยครับว่า ทางผมและก็ทีมงานในตำรวจภูธรภาค 7 และ 8 จังหวัดในพื้นที่โดยเฉพาะเพชรบุรีเป็นจังหวัดเน้นหนัก ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการมาอย่างท่านผบ.ตร.ว่าจะต้องกวาดให้หมด บุคคลอยู่แล้วสังคมเดือดร้อนสร้างปัญหาให้สังคม เราจะต้องหาที่อยู่ที่เหมาะสมให้ก็คือต้องบังคับใช้กฎหมายต้องไปอยู่ในคุกหรือในเรือนจำเท่านั้นผมเรียนยืนยันเลยว่าขณะนี้เราอยู่ในแผนการระดมกวาดล้างอาชญากรรมอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิด ขณะนี้เรามีการเพิ่มการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในเส้นทางเปลี่ยวเส้นทางโจรเส้นทางสายหลักสายรองนะครับในทุกพื้นที่ขณะนี้นอกจากมีจุดตรวจสกัดแล้วก็ยังมีชุดสืบสวนเฝ้าประกบบุคคลเป้าหมายเรามีการรีเอ็กซเรย์พื้นที่ว่าอาวุธปืนที่ได้ขออนุญาตจากฝ่ายปกครองมีที่ไหนบ้างทั้งหมดนะฮะรวมทั้งอาวุธปืนเป้าหมายที่คาดทางการสืบสวนว่ามีอาวุธปืนเนี่ยเราดำเนินการทำการจะปิดล้อมตรวจค้นทุกอย่าง และก็หากเป็นที่มีอาวุธปืนถูกต้องเราจะให้ผู้กำกับพื้นที่เนี่ยแจ้งไปยังทะเบียนให้ขออนุญาตทั้งหมด นะครับที่มีและใช้นะครับได้ประสานกับทางฝ่ายปกครองไว้เรียบร้อยเป็นนโยบายเน้นหนักผมแล้วฮะในเรื่องนี้เราจะต้องโดยเฉพาะการพกพาอาวุธปืนเนี่ย มันผิดกฎหมายอยู่แล้วฮะมีไว้ครอบครองก็ผิดกฎหมายถึงท่านขออนุญาตท่านก็ไม่มีอำนาจพก นะครับเพราะแล้วผมให้ตรวจสอบทั้งหมดในพื้นที่นะครับที่ขออนุญาตทางฝ่ายปกครอง ประกอบกับที่อาวุธปืนที่ไม่ถูกต้องเรามีข้อมูลอยู่แล้วเราจะปิดล้อมตรวจค้นทั้งหมด